สมชายขับรถผ่านถนนโค้งเป็นประจำ ทุกคืนเขามักเห็นเด็กชายตัวเล็กๆ ยืนริมทาง ผมยุ่งเหยิง เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง เลือดไหลจากศีรษะ ป๊า ป๊ากลับบ้านเมื่อไหร่ เสียงเด็กแหบแห้ง ตาเศร้าโศกมองตาม สมชายขนลุกแต่ใจสงสาร เขาหยุดรถลงไปดู แต่ไม่มีใคร เหลือแค่ดอกไม้เหี่ยวแห้งกับป้ายเล็กๆ ดช กิติ อายุหกขวบ เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รอพ่อกลับจากทำงาน สมชายสะเทือนใจ เขาเก็บดอกไม้เก่า ซื้อดอกใหม่มาวาง พร้อมขนมที่เด็กชอบ หนูไม่ต้องรอแล้วนะ พ่อรู้แล้วว่าหนูเป็นเด็กดี เขากระซิบ คืนต่อมา เด็กชายปรากฏตัวอีกครั้ง แต่คราวนี้เขายิ้ม เลือดไม่ไหลแล้ว ป๋าจะไม่ทำงานดึกอีกแล้วใช่ไหม เด็กถาม สมชายพยักหน้า น้ำตาคลอ ครับ ป๋าจะกลับบ้านเร็วๆเพื่อลูก เด็กชายยิ้มกว้าง ค่อยๆจางหายไป พร้อมกับใบไผ่ที่ปลิวไปกับลม ตั้งแต่นั้น สมชายไม่เคยทำงานดึกอีก